เด็กหญิงกิตพรบุญแต่งตั้ง
อันนี้ทำอะไรเอ่ย
วันนี้น้องจะมาในชุดการแสดงระบำไกรลาศค่ะ
น้องหญิงเราให้น้องแสดงครบ ยี่สิบสอง คนแล้วเดี๋ยวจะเชิญทั้งหมด ยี่สิบสอง ขึ้นบนเวทีอีกรอบหนึ่งรอบนี้ใครจะมอบรางวัลพวงมาลัยมอบได้เลยยังรวมคะแนนอยู่นะครับเพราะนั้นตอนนี้ซื้อได้เลยยังซื้อไว้ได้เลยเดี๋ยวเราจะให้น้องขึ้นมาทั้งหมดทุกคนเลย
อ่าค่ะ ยัง ค่ะ ยี่สิบสองคนนะคะเปิดโอกาสอีกรอบหนึ่งในการให้กำลังใจน้องๆโดยการซื้อพวงมาลัยจากคุณครูทางด้านหลังนะคะพวงมาลัยตรงนี้หนึ่งพวงเท่ากับหนึ่งคะแนนนะคะ
นะครับ ใช่ รอบ ใช่ ครับ
เราจะเอามารวมเป็นคะแนนขวัญใจประชาชนในค่ำคืนนี้ค่ะ
รวมกับรอบแรกอ่ะเชิญน้องผู้เข้าประกวดหมายเลขหก
ค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยผมเองเนี่ยอยากฟังให้จบเพลงนะเห็นน้องก็ร้อง ผมแล้วก็จบโถ อ๋อมีสัญญาณกดออด <laughs>